ประสบอัคคีภัยตอนนี้เราคือยังไงบ้างครับ
กับวันนี้เราก็ได้รับมอบหมายนะครับ ทางจังหวัดสุรินทร์เราโดยท่านผู้ว่าพิจิตรบุญพันธ์นะครับ ได้มอบหมาย นะครับมา เป็นผู้แทนนะครับ มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนะครับ ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงนะครับ ซึ่ง ใน จังหวัดสุรินทร์นะครับได้ อนุมัติเงินช่วยเหลือ ผู้ประสบอัคคีภัยทั้ง สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะครับ ครัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่ง รวมเป็นเงิน สองล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการนะครับ เพื่อ ช่วยเหลือให้ผู้ประสบอัคคีภัย ซึ่งมีทั้ง ชาวไทยและชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งจะได้นำเงินนี้นะครับไปเป็นทุนนะครับ
ជាអាណាចក្រថៃ ជាពិសេសគឺអាជ្ញាធរដែនដី ដែលមានអាជ្ញាធរស្រុកកាប់ជើង ក៏ដូចជាអាជ្ញាធរខេត្តសុរិន្ទ បានជួយឧបត្ថម្ភលើកទឹកចិត្តទៅដល់អាជីវកររបស់យើង។ សង្ឃឹមថាអាជីវករទាំងអាជីវករកម្ពុជា ក៏ដូចជាទាំងអាជីវករថៃផងដែរ បាទនឹងមានសេចក្តីសោមនស្សសប្បាយរីករាយក្នុងការដែលទទួលយកនៅអំណោយដ៏ថ្លៃថ្លានេះ។
หลังก็เริ่มไหม้อีก
ข้างหลังกำลังโหมแรงเลยครับทางนู้นทางนี้เริ่มสกัดอยู่แล้วทางหลังเริ่มอีก รถโรงพยาบาล ครับ แต่ ที่ขนออกได้นะครับขนได้นี่ที่ขนได้ ตั้ง ให้เข้ามาเลย อ่าให้ให้เขาเข้ามาเลยเพราะมาดูทรัพย์สินเขา เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วทหารเราหมดแล้วใช่ไหม รีบมาเลย เพราะว่า มันจะเอาไม่ทันแต่ ตอนนี้ก็พยายามสกัดอยู่ครับ เออเออเออ
เอาช่วยกันช่วยกันเด้อ ยกไปเลยยกไปเลยนะยกไปเลย ยกไปเลยผมบวมไม่บวม ไม่เป็นไรตอนนี้ยกไปเลยครับช่วยกันว่า ข้างบนด้วยข้างบนด้วยนะข้างบนด้วย ก็น่าจะตอนนี้ตอนนี้เขา
หนูคนไทยหนูคนไทย พี่หนูนะ เป็นลมอ่ะ
เออเพิ่งเป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลม นะนี่กูลาวโหดมากเลย
ตอนแรกคิดว่าตลาดตัวเองไฟไหม้
นะ ตอนนี้โอ้โห
ของเยอะมากเลย
ของเยอะมากเลย
ใช่เพราะว่าเก็บสต็อกอยู่ที่บ้านอีกไง
ครับ
เยอะมาก
อ่าโยนเข้าไป โยนเข้าไปไกลครับโยนเข้าไปไกล เอาไปไกลนะเดี๋ยวไม่ใช่กี่ทางรถเด้อ
ครับครับพี่
เรากด
อ๋อ ครับ
ผมบอกให้เปิดแล้วนะพี่ ฮะ เปิดให้เข้าเข้ามาเลย อ่าเดี๋ยวประสาน ทหารพวกเราเด้อเราช่วยกัน ช่วยกันครับ เออ เอารีบแบกรีบแบกแล้วรีบแบก อ่ะ
บ้านที่อยู่ข้างในหรอ โอ้ ไม่ไม่มีเนาะโอ้เอาเอาเอาช่วยด้วยอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาใจช่วยเอาใจช่วย
โอ้ผู้ใหญ่เฮงบ้านมันอยู่ข้างในไปหมดเลย คือตอนนี้บ้านชกกับคือสามคันเนาะ standby เป็นรถคันหลักครับผมฉีดน้ำ อยู่ตอนนี้ก็คือรอแต่รถดีเลยน้ำเข้าให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตำบลโดมเมื่อกี้โดมมารอดีเลยให้ให้เมืองนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้มาใกล้กันแล้วนะแล้วตอนนี้บ้านทรายไอ้ ตะเคียนตะเคียนกับบ้านทรายเนี่ยรอดีเลยตรงนี้นะครับฝั่งนู้นผมไม่รู้จักนะไปไม่ถึงนะ
นายอำเภอกาบเชิงครับสุวิโรจน์เจริญศักดิ์กราบขอบพระคุณนะครับท่านหลวงปู่มาณโอกาสนี้ และก็ทางคณะกรรมการวัดพัฒนาธรรมาราม นะครับพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับทางวัดพัฒนาธรรมารามนะครับขอกราบขอบคุณนะครับหลวงปู่และพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปมาณโอกาสนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
แต่ ที่ขนออกได้นะครับขนได้นี่ที่ขนได้ ท่าน ให้เข้ามาเลย อ่าให้ให้เขาเข้ามาเลยเพราะมาดูทรัพย์สินเขา เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทหารเราหมดแล้วใช่ไหม รีบมาเลย เพราะว่า มันจะเอาไม่ทันแต่ แต่ตอนนี้มันพยายามสกัดอยู่ครับ เออเออเออ เอาช่วยกันช่วยกันเด้อยกไปเลยยกไปเลยนะยกไปเลย ยกไปเลยผมผมไม่ผมไม่เป็นไรตอนนี้ยกไปเลยครับช่วยกันว่า ครับผม อ่า ครับผมข้างบนด้วยข้างบนด้วยนะข้างบนด้วย ก็น่าจะตอนนี้ตอนนี้เขา
หนูคนไทยหนูคนไทย พี่หนูนะ เป็นลมอ่ะ
เออเพิ่งเป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลม เออนี่กูลาวผลมากเลย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าตลาดตัวเองไฟไหม้
นะ นี่โอ้โห
ของเยอะมากเลย
ของเยอะมากเลย
ใช่เพราะว่าแกสต็อกอยู่ที่บ้านอีกไง
ครับ
เยอะมาก
อ่าโยนเข้าไป โยนเข้าไปไกลครับโยนเข้าไปไกล เอาไปไกลนะเดี๋ยวไม่ใช่กี่ทางรถเด้อ ครับครับพี่ เออ ผมบอกให้เปิดแล้วนะพี่ ฮะ เปิดให้เขาเข้ามาเลย หลังก็เริ่มไหม้อีก
ทางหลังกำลังโหมแรงเลยครับทางนู้นทางนี้เริ่มสกัดอยู่แล้วทางหลังเริ่มอีก รถโรงพยาบาล ครับ
คือตรงนี้มันไหม้อยู่แล้วครับนายก็คงจะต้อง อ่า ตรงนี้น่าจะสกัดอยู่สกัดได้ครับตรงนี้น่าจะสกัดได้ แต่ว่ามันจะปะทุขึ้นมาอีก เนี่ยตรงนี้ก็เหลือ
ขายผ้าห่มขายไม้ยุง ผ้าม่านเออ ไปโดนหนักดูปะดิเออไปเออไป ไปลุกไหม้ไวมาก
ที่กู้ภัยนะครับ ดูนะครับหากว่านะครับยังเข้าไปไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งขยับเข้าไปนะครับขอให้เราอยู่ห่างๆนิดนึง แล้วพยายามฉีดน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ
อ๋อแปม
ต้องการน้ำยังเหลือไหมครับ
ไฟไหม้
โอเคเดี๋ยว หาเส้นทางให้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวทำพิธีรดน้ำนะครับให้เข้ามาอีกนะครับมาเปิดตรงนี้ นี้เพลิงบางส่วนนะครับ ยังลุกไหม้อยู่ ดังนั้นนะครับรถน้ำรถดับเพลิงนะครับรถน้ำรถดับเพลิงน้ำหมด เราต้องขอพื้นที่นะครับเราต้องขอพื้นที่ แลกกับทางรถนั้นได้ไปเติมน้ำแล้วก็เป็นการนะครับเปิดเส้นทางให้กับรถคันอื่นที่มีน้ำอยู่เต็มคันได้เข้ามาฉีดนะครับให้เพลิงได้ดับลง จากนั้นพี่น้องนะครับทั้งชาวไทยและพี่น้องจากราชอาณาจักรกัมพูชาพ่อค้าแม่ขายนะครับขอความกรุณานะครับขอความกรุณา นะครับทรัพย์สินของท่านดูได้นะครับดูห่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านด้วย นะครับให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ทำงานนะครับ อ่าถามนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับสำหรับพี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ที่ตลาด นะครับไม่ ของโคกตะเคียนน้ำยังเหลือไหมครับโคกตะเคียน
นายอำเภอให้หน่อยจะส่งให้พอ
ฝั่งนี้นะครับพอขยับให้รถออกได้
บ้านให้อยู่ข้างในหรอ โอ้ ไม่ไม่มีเนาะโอ้เอาเอาเอาช่วยด้วยอ่าอ่าเดี๋ยวมาคุยกันเอาใจช่วยเอาใจช่วย โอ้ใหญ่เฮงบ้านมันอยู่ข้างในไปหมดเลย
ดังนั้นนะครับขอพี่น้องเรานะครับ นักดับเพลิงทุกท่านนะครับช่วยสกัดน้ำฉีดน้ำสกัดให้ด้วย นะครับนักผจญเพลิงนะครับนักผจญเพลิงนักผจญภัยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอกราบเชิญขอบคุณชาวตลาดช่องจอมขอบคุณครับ
ดูหน้างาน แปมไปไหนแปม แปมไปไหน
เราเราไปจับคู่กัน
คือตอนนี้บรรทุกกับผู้สื่อข่าวการยกสแตนบายเป็นรถหลัก
ครับผม
ฉีดน้ำ
ได้
อยู่ตอนนี้ก็คือรอแต่รถที่ในน้ำเข้าให้
เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตำบลโดมเมื่อกี้โดมมารอดีเลให้ให้เมืองนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้มาใกล้กันแล้วนะแล้วตอนนี้บ้านทรายไอ้ ตะเคียนตะเคียนกับบ้านทรายเนี่ยรอดีเลตรงนี้นะครับฝั่งนู้นผมไม่รู้จักนะไปไม่ถึงนะ
ฝั่งนี้เนาะ
ยืนเมนหลักอยู่ตรงซอยที่สองครับ
ได้ได้
ซอยที่สองหน้าประตูห้องน้ำตอนนี้ขาด
น้ำ
น้ำดีเลยครับ
น้ำดีเลย
ยืนยืนเมนหลัก
น้ำดีเลย
อยู่แล้วครับ
กำลังเข้ามานะครับตรงจุดนั้นเราน้ำอยู่น้ำอยู่เอาไปประสาน โอเคไปบัตรเลยครับ ไปบัตรเลย ครับ ก็คือ จะให้ชุด ผจญเพลิงไปแล้วก็เอาสายยางไปด้วยเพื่อไป ไปไป อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไปเอา อ่าเศษอะไรทั้งหลายออกแล้วก็ เอาน้ำฉีดเข้าไปให้มันดับสนิท นะดับสนิทตอนนี้เรามีแมคโครสองตัว ก็จะกองรวมกันนะเพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามหรือว่าปะทุขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นเรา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 ใช้แผนนี้ก่อนนะครับเบื้องต้น
ต้นคาดว่ากี่ชั่วโมงครับ
อ่าน่าน่าจะมาประมาณผมว่าจะประมาณ เอ่อสัก สักสองถึงสามชั่วโมง นะเพราะว่ามันพื้นที่มันกว้าง ที่ไหม้เนี่ยสามร้อยยี่สิบคูหา นะ
รถเกือบสี่สิบคัน
มูลค่าเนี่ยก็ประมาณสามสิบสองล้าน ครับคูหาหนึ่งละคูหาละแสนเราตีประมาณคร่าวๆ
ครับเบื้องต้นได้รับมีผู้ได้รับบาดเจ็บไหมครับข้างใน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ให้ ทีมประชาสัมพันธ์ของอำเภอ ให้ประสานกับญาติพี่น้องว่ามีใครติดอยู่ไหม นะครับ ยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีใครติดข้างใน นะครับว่าหรือมีญาติพี่น้องหาย ตอนนี้ไม่มี นะ เป็นลมเนี่ยห้าหกคน
คอยกันมา
ครับ
ตำบลบ้านชบตอนนี้ standby อยู่ฝั่งทิศตะวันตกครับ ทราบเลย ก็รอรอดีเลน้ำ
ได้ดีเลยน้ำ
รอรถครับรอรถที่จะไปดีเลน้ำให้
ลำเลียงน้ำเนาะ
เออเออรอลำรอลำเลียงน้ำได้ไหมฮะ รอเป็นรถดีเลได้ไหมฮะ
ได้ครับแล้วแต่นายสั่งครับ
อ่า
ตอนนี้รถรถไอ้น้ำยังเต็มอยู่ครับ
คือ
ตอนนี้จอดอยู่จอดอยู่
คือคือคือตอนนี้ครับ คือตอนนี้ข้างใน รถจะเข้ามาแต่เราไม่รู้ว่าใครจะฉีดใครจะดีเลย์
ใช่ครับ
คือต่างคนต่างบอกว่าพูดกันว่าคนคันหนึ่งฉีดคัน
ดับแล้วดับแล้วตรงนี้ดับแล้ว
จะมีประกันนี่ ตรงตลาดในเมือง